วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมหกสี่ เวลา สิบหกจุดสี่สาม วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม หกสี่ เวลา สิบหกจุดสี่สาม ณ โรงงานพลาวุธควันยุง ออกมาจากโรงงาน ออกมาจากโรงงานแล้วก็มาจอดตรงนี้ นี่ครับ
ตำรวจเขาทำงานอยู่แล้วคุณจะทำกลั่นแกล้งตำรวจทำไม
ก็ทำอะไรที่ครับ ผมแกล้งอะไร
ฮะ เนี่ย
ฮะ
ถ่ายคลิปตำรวจ ตำรวจเขาทำงานอยู่แล้วมาจะหาเรื่องตำรวจ
ถ่ายคลิปอ่ะ จนจนจนได้รับการญาติอะไรยัง เป็นคลิปเป็นเป็นเป็นนั่นน่ะเรียกเอาเอาประชาชนมา
คุณตายคุณต้องหาขออนุญาตผมด้วย
ได้รับอนุญาตอะไรครับ
อ่ะคุณก็ต้องดูคุณถ่ายได้ไง
เอา
ถ้าคุณตายได้ไงตำรวจก็ตรวจสอบ
คุณ คุณทำก็ทำไปดิครับทำงานก็ทำ
เออ
ครับเขาทำงาน
ไป
ผมไม่ใช่มีอะไร
ตำรวจก็ไม่ได้ว่า
อ่า
แต่เป็นถ่ายแต่ก็บอกหน่อยเถอะ
เลย
อืม คุณทำงานก็ทำไปดิครับ
เป็นเป็นเอาไปลงเรื่อยๆหายมันไม่ได้นะ
เออ
ผมเตือนก่อน
อะไรลงเสียหายอ่ะ
เอาลงเสียหายแต่คุณถ่ายอ่ะเข้าใจป่ะ
อ๋อ
อย่าไปลงเสียหายอย่าไปนู่นไปนี่เข้าใจป่ะ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก็ปฏิบัติหน้าที่นะ ก็ทำไปดิครับผมไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณนี่
คุณถ่ายคุณได้รับการญาตยังคุณก็ต้องบอกต้องกล่าว
กฎหมายข้อไหนครับ
ก็ผมไม่ได้ว่าคุณก็ถ่ายได้แต่ว่าผมเตือนคุณว่าจะไปลงที่เสียหาย
อ่า ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ
คุณเข้าใจป่ะ เข้าใจ
อ่าไลฟ์สด
แค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
แล้วตำรวจไปทำอะไรให้คุณที่คุณมาเที่ยวกลั่นแกล้งตำรวจ
อ่า
นั่นไม่
อ่าผมก็ไม่ได้ว่าทำอะไรนะครับ กลั่นแกล้งอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ว่าผมคุณกลั่นแกล้งผมเนี่ยครับเอาก็ถ่ายเลยครับเอาเลยผมไม่ได้ว่าอะไรอ้าว อืม คุณปฏิบัติหน้าที่ของคุณก็ปฏิบัติไปคุณอยู่ตรงนู้น อืม อืม
ไปลงล่าถ้าไปลงผมจะไปหา
ไลฟ์สดครับอันนี้ไลฟ์สดครับ อ่าไลฟ์สด
ไปได้เต็มที่เลยครับ
ครับ อ่าไลฟ์สดครับ
มาใกล้ๆก็ได้มา
อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดหกสี่นะครับ วันนี้วันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดหกสี่ อ่า เสาร์ที่สิงหาคมหกสี่นะครับ อ่าเวลาประมาณสิบหกสี่แปดหรือสี่สามเมื่อกี้เมื่อกี้ ตำรวจ
เอาอะไรอ่ะ
อ๋อ
มันมาอะไร
ไม่รู้เอาอะไร มาถึงมาว่าผมมาว่าผมก็ไลฟ์สดเลย
ว่าทำไม
ว่าผมมาถ่ายคลิปมาทำไม
ฮะ
ว่าผมมาถ่ายคลิปไลฟ์สดมันทำไม
เดี๋ยวตัวถ่ายถ่ายมัน
อืม
แล้วเป็นถ่ายจริงเหรอ
ก็เนี่ยถ่ายอยู่นะ
อ๋อ
พี่กี่คนไหมเดี๋ยวแป๊บเดียว
ครับ
ผมเดี๋ยวหมดกันรอนี่
ก็ไปคุยแล้วครับไม่เกี่ยวกับผมครับ คุณจะคุยก็คุยแล้วครับ
ไม่เดี๋ยวผมคุยกับพี่แป๊บเดียว
คุยได้แล้วครับผมต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้คุณมาคุยกับผมผมก็ต้องเก็บเป็นหลักฐานครับ
อ๋อ
แล้วคุณเป็นใครครับที่มาคุยกับผมครับ
ผมเดี๋ยวรถรอนี่
ก็ขับขี่รถก็ขับไปได้ครับไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ใช่ไอ้ ไอ้ ผมบอกว่าถ้าว่าหลบได้ไหม
อ๋อไลฟ์สดครับ สดครับ
ตัดตัดโอ้ตัดโอ้
สดมันตัดไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปปิดเครื่องนะ
อ๋อของของผมนะครับไม่จำเป็นคุณทำทำไป คุณทำทำไปนะครับอ่าโทษนะครับ
ผมจับน้ำหนักไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อก็ทำไปไหมมันไม่เกี่ยวกับผมครับเขาไม่พอใจแล้วมาว่าผม
มันไลฟ์สดยังไง
อ่าเจอ
มันไลฟ์สดยังไงแบบว่าถ่ายรูปเขาใช่ไหม
เขา ทำหน้าที่ของเขาผมจะไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป ผมมีสิทธิ์ทำได้
อ๋อ
อ่าในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเขามากลัวอะไรมายุ่งเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เราจะมาเก็บตังค์อ่ะ
ก็ไม่รู้มาเก็บตังค์แล้วมาอะไรผมก็ไม่รู้นะ
เออเราก็ควรไม่ได้อย่าถือว่าเรา
อ่าแล้ว
เก็บไม่ได้เอา
อ่าไม่เป็นไร ผมอยู่ด่านพอครับ นะ อ๋อ ตำรวจทางหลวงนะครับอ่า หมายเลขรถ ตำรวจทางหลวงนะครับ อ่าเมื่อกี้ออกมาจากโรงงานนะครับ อ่าโรงงานนี้เป็นโรงงานแปรรูปไม้ยาง อ่าบริษัท พาราวุธจำกัด ฉวางนะครับ อืม แล้วก็ออกมาออกมาจากโรงงานเนี้ย พอดีผมก็เห็นผมก็ถ่ายคลิปไลฟ์สด หมายเลขข้างเจ็ดอะไรเจ็ดสี่ศูนย์หกครับ อ่ามีตำรวจสองนาย เข้ามาต่อว่าผมมาถ่ายคลิปอะไรไลฟ์สดอะไร อืม แล้วพอดี มีคนหนึ่งเข้ามาเมื่อกี้เข้ามาเสนอตัวบอกว่าเขาเป็น คนขับสิบล้อ เขาบอกว่าเขาคุยกันเรื่อง บรรทุกน้ำหนัก บรรทุกน้ำหนักเกิน อย่างนี้นะครับ พอดีขายของ อยู่หน้าโรงงานพลวุฒินี่ แล้วก็เห็น ตำรวจทางหลวงเนี่ยขับรถ คันนี้ ออกมาจากโรงงานนี้ แล้วก็มาจอดคุยกับสิบล้อคันนี้แล้วก็รถกระบะคันนี้ แล้วก็เขาเห็นผม ถ่ายคลิป เขาก็เดินมา มาต่อว่า ก็โดนไปหลายคำ ก็กลับไปละสักพักก็คนขับสิบล้อก็คือคนนั้น ใส่กางเกงยีน ใส่หมวก เขาก็เดินมามาขอให้ลบคลิปบอกว่าลบมาละไลฟ์สด แล้วเขาบอกว่าเขาขับสิบล้อเขามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับทุกน้ำหนัก เขาปฏิบัติหน้าที่หรือว่าทุกน้ำหนักจะเกินไม่เกินเรื่องของคุณ แต่ผมมีความสงสัย ไม่มีอะไรหรอก คนใส่หมวกนั้น เขาเป็นคนขับสิบล้อคันนั้นเขาบอกเมื่อกี้ ไม่มีการมาต่อว่าผม อืม บอกว่าไปถ่ายใกล้ๆเหรอ <laughs> โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อืม โอเคแค่นี้ อ๋อสักกรินนะพวกพวกกำลังมา สักกรินศรีมังเดช อ่าสักกรินศรีมังเดชตัวดีครับ เรียกว่าจะยุติพอดีพวกพวกเข้ามาแล้ว ไม่มีอะไรครับคุณสักกรินศรีมังเดช เห็นตำรวจเข้าทางหลวงเขามา เขาตามสิบล้อมาทุกไม้ยางมาโรงงานนี้ครับ เป็นโรงงานบรรทุกไม้ยาง ไม้แปรรูป บังเอิญเห็นตำรวจเขาขับสิบล้อออกจากโรงงานแล้วก็มาจอดมาตรงเนี้ย รถบรรทุกสิบล้อคันนี้ เห็นเจ้าของก็พูดมาเดินมาพูดเมื่อกี้ขอให้ลบคลิป คุยกันสงสัยเป็นเรื่องน้ำหนักมั้ง เจ้าของสิบล้อก็มาขอลบคลิป ก็ปล่อยเขา <laughs> ไม่มีอะไรเยอะ อยู่แรกเมื่อกี้ถ่ายคลิป อ่าพอถ่ายคลิปพอบังเอิญ เขาเดินมาต่อว่าก็เลย มาแล้วเป็นไลฟ์สด โอเคนะครับ อืมก็ปล่อยเขาทำงานไป แต่เผยแพร่ภาพ ข่าวสารสังคมประเภทนี้มันมีทั่วไป ในเมื่อผู้เสียหายเขาไม่ได้เดือดร้อน ก็ไม่ต้องเข้าไปช่วยอะไร ดูเฉย ฝนจะตกแล้วครับ อืม ฝนกำลังจะตก เดินทางต่อไปข้างหน้า ไม่เป็นไรครับตอนนี้ขับรถเดินทางต่อครับ แต่ยังไม่ลบคลิป ยังไม่ยังไม่ตัดก่อนไปสักพักก่อน ว่าเขาจะติดตามมา รู้สึกว่าเขาไม่พอใจ ไปสักพัก มีอะไรต้นคลิปก็ต้น ต้นไลฟ์สดก็มีการโต้กันนิดหน่อย แต่ช่วงแรกการถ่ายคลิป คลิปก็เห็นว่าเขาเดินมาหา ก็เลยตัดคลิปออกไป กดไลฟ์สด อันนี้ว่า ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดก็เลยติดขัดหน่อยก็ได้นิดหน่อยดูต้น ดูต้นต้น มีการเดินมาต่อว่าสองคน สองคนแล้วกันไม่ต้องเรียกเป็นนายเป็นอะไรหรอก แล้วก็เลยกลัวกล้อง ถ้าปฏิบัติชอบก็ปฏิบัติไป ฝนจะตกแล้วครับนี่มืดแล้ว แล้ว เอาละครับ ขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว อันตราย ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีคลิปเดี๋ยวจะลงตอนเย็นนี้จะลงคลิป ถ้าคลิปไม่หลุดซะก่อน โอกาสหน้าก็ พบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ